จากปณิธานอันยิ่งใหญ่สู่ความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายตัวมาสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ถวายใจภักดีศรีผไทยสมัน ถวายราชสักการะองค์ราชัน ถวายสัตยาบันตามสัญญา บูรณะตำรวจไทยให้สูงส่ง บูรณะธำรงชาติศาสนา บูรณะสังคมสามตามเงินตรา บูรณะความศรัทธาประชาชน รักประชาธิปไตยให้ผุดผ่อง รักลูกน้องทำดีมีเหตุผล รักคุณธรรมค้ำชูคู่ใจคน รักปวงชนดุจญาติมิตรสนิทใจ เด็กชายถวายบูรณรักษ์ถือกำเนิดในครอบครัวบูรณรักษ์ณอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นบุตรชายของคุณพ่อเฉลิมและคุณแม่ด่วนบูรณรักษ์จบการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนจตุรพักษ์พิมานระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย หลังจากสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาได้เข้าสู่ดินแดนแห่งสุภาพบุรุษสามพรานสถานที่หล่อหลอมให้นักเรียนนายร้อยตำรวจถวายบูรณรักษ์นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่สามสิบห้ามีความแข็งแกร่งเป็นผู้นำและเป็นสุภาพบุรุษสามพราน เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรกในตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่น มีนามเรียกขานว่าเมืองเจ็ด ด้วยเจตนารมณ์อันแรงกล้าในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการตำรวจด้วยความขยันซื่อสัตย์มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ได้รับความยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาจึงได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญดังนี้ รองสารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองขอนแก่นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครพนม รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรตำบลจอหอจังหวัดนครราชสีมาสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสุรินทร์สารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครราชสีมา รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองหนองคายรองผู้กำกับการหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมา รองผู้กำกับการจราจรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนครราชสีมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรตำบลโพกลางจังหวัดนครราชสีมา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ จากความมุ่งมั่นตลอดระยะเวลา สี่สิบสาม ปีในชีวิตรับราชการตำรวจพลตำรวจตรีถวายบูรณรักษ์ได้ทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังใจปฏิบัติหน้าที่คอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยบุคลิกที่โดดเด่นกระฉับกระเฉงจริงจังพูดจาฉะฉานชัดเจนมีน้ำใจเอื้ออาทร เป็นที่รักใคร่ต่อผู้บังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชา รวมทั้งเหล่าพี่น้องเพื่อนพ้องที่ใกล้ชิด และเป็นที่รักของลูกน้องทุกๆคน ชีวิตครอบครัวสมรสกับคุณโชติกาบูรณรักษ์มีบุตรธิดารวมสามคน ตลอดเส้นทางชีวิตราชการอาจไม่ราบเรียบหรือมีอุปสรรคขวากหนามมีสารพันปัญหาผ่านเข้ามาแต่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่ความมุ่งมั่นในการทำงานและความรักความเข้าใจจากครอบครัวบูรณรักษ์ซึ่งคอยเป็นกำลังใจที่ดีเป็นแรงผลักดันให้ต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆและคอยสนับสนุนอยู่เคียงข้างตลอดมา การทำงานจนครบเกษียณอายุราชการนั้นนับเป็นเกียรติประวัติของบุคคลที่รับราชการการสิ้นสุดระยะเวลาปฏิบัติราชการถือว่าท่านได้บรรลุภารกิจการปฏิบัติราชการของท่านแล้วตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านได้ปฏิบัติราชการและสร้างผลงานอันก่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนตามหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านนั่นคือการปฏิบัติภารกิจความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์โดยสมบูรณ์ เกียรติศักดิ์ปรากฏเกียรติยศแห่งชีวิต พลตำรวจตรีถวายบูรณรักษ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์